ก็สวัสดีฮะ อันนี้ผมจะมาพากย์ต่อ อาจจะไม่เข้ากับรูป แต่ผมจะมาดูร่างกายของคุณภูมิกันนะฮะ อันนี้ผมไม่ใช่ต่อเขาจริงๆ เขาจะมีแว่นผมเบคอนแล้วก็ตัวมะพร้าว ข้างหลังเขาก็จะเป็นชุดธรรมดา แล้วก็ผมก็ตอกเขาอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไร ข้างในหัวเขาไม่มีสมองแม้แต่นิดเดียว มีแต่คอ แล้วในส่วนเขาก็มี A E I O U อยู่ แล้วก็ต้นที่ผมทำกับคุณภูมิ ไอ้นี่ก็ทีเล็กของผมที่ผมให้เขานะคะ แล้วก็ดูแลดีๆด้วยล่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโซนครัวทำอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อ แล้วก็หม้อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสา อะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นคุณเห็นไหม มีเชลกี้ เอ้าเขาขยับแล้วเหรอ เชลกี้อยู่นี่นะคะ เชลกี้ สองตัวเลย ตัวนี้ก็น่ารักมาก ตัวนี้ก็ ก็น่ารักเนี่ย แล้วก็มี A I O U แค่นี้ฮะ